ของเฮ็ด โอ้ ลงแต่เช้าคุณว่านี่นะ
ตึกมันนึง
โอ้มันต่ำเนาะ
มันตามตึกมันนึง
โอ้ว้าวตัวปลาเข่งธรรมชาติเนาะ เอาอันนี้ว่างัวเมา อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าอันยังอันนี้นะซุ่ม เป็นปลาเข่งเนาะโอ้ได้ปลานีนนั่นด้วยสินะ เออ สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุภสุคนเด้อสวัสดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยนำเนาะ มื้อนี้ค่อยว่าสิเดินทางเข้ารักษาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าขี่รถมาพอดีเห็นไทบ้านเพิ่นกำลังลงหนองพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเห็นคนหลายหลายเด้อค่อยสิไปเลาะเบิ่งก่อนเนาะก็เจ้าอันได้ปลาหลายมาเนาะมื้อนี้ คุณได้พี่น้องเอ้ย ตัวนี้มันเป็นหนองรวมบ้านนะ แต่ละปีประชาชนก็ จะมาหาปลารวมกันเนาะ เป็นเริ่มมานอยู่วะ ได้ลายปะ ของเฮ็ด โอ้ ลงแต่เช้าคุณวันนี้นะ
เออเขาลงเศร้านะ
เอา
คอยสิหากันมากี้นี่
แล้วก็มาเมื่อกี้นี่
ไปขับเลี้ยงมันจึงมา
เออคนเมืองหมดแล้วเนาะสลายเนาะ
โอ้เต็มไปเลยครับ
ป้าตัว
ปวดบ้านสิเนาะ
น้องน้องรวมบ้านได้เนาะ ปีกายนี่มาอยู่ปีกายนะ เห็นผู้ใดว่าได้ไปปลาในคำน้อยๆหั่น
กายมันเศร้ามันน้ำลายกว่านี้
เออแม่นแม่นคิดว่าลงแล้วได้นี่นะ มาเพราะว่ายังเห็นอยู่ แห่เลยนี่นะ ไอ้ก้อยวะ อืม
ขาดมันมันแห้งนะ
เนาะ
บ่ได้มีปลานะปีนี้เขาเอา
มันมีปลา
แห้งพุ่นละ
โอ้ทางนั้นพูดเป็นไร
เขาเอาหมดละ
ทางนั้นตึกกระดุ้งเนาะ ว้าตัวทางควายก็ลงอีกแบบนี้นะ ไปทางเลือยังใครไปทางพุ่นบ่เนาะ พอได้หลายแล้ววะ
บ่นะทั้งหอยทั้งเกมเอาเบิด
เออหากนมาเนาะ บรรยากาศลงหนองพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหนองตัวนี้มันเป็นหนองรวมบ้านแถวบ้านกวนจันทร์แต่ละปีแต่ละปีประชาชนก็จะ พากันมาลงหนองเนาะ เพื่อหาปลารวมกัน ถือว่าปีกายนี้ค่อยก็มาได้แต่ว่า ปีนี้หันมาช้าหน่อยหนึ่ง แต่ละปีนี่คนเต็มหมดเลยหนองอันนี้นะ นี่ตาม่วนตาอ่อนซ้อนอีหลีพี่น้อง เป็นเริ่มมานบ่ โอ้ปลาก็มีปลาขี้เดือด ได้หลายบ่
ได้น้อยนึง
เออมาเฮิงแล้วแม่น่ะ
มาเฮงละก็
แต่เช้าคนวะ
อืม
เออตอนเช้าๆคือสีม่วนเนาะ
มาแต่เช้าละหลายคนเอ้ยเต็มถุงหนึ่งเออเต็มหนอ้งหนึ่ง
โอ เบิ่งดูปลาเขาเบิ่งดูนี่ โอ้ยเจ๊ ปีกายได้ก็มาอยู่ได้ปีกายนะ
มาก็อันปีกายนี้ยังใครได้
ปีกายได้หลายกว่านี้วะ
อืม
อืม
นี่
ว้าตัวปลาเข่งเนาะ
อืม
อืมคักแล้วสิ
โอเค เยอะก็ขันได้พุ่น โซ่ขว้างแห่
ของแห่เราได้ตัวใหญ่วะ ตอนนี้คือได้ฟิงไฟแล้วนาวะนี่นะ <laughs> กินมังหอยกินหญ้าเนาะนี่เนาะ
ร้อย
นี่มานบ่นี่นะ มานอยู่วะ
<laughs> พอแรง
โอ้ว้าตัวปลาเข่งธรรมชาติเนาะ เอาอันนี้วะงัวเมา อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าอันยังอันนี้นะ
ชุ่ม
ซุ่ม เพราะว่าบ่เคยหาแบบนี้จักเถื่อ
นี่หัวเข่งฟันเลย
ปลาเข่งพันวะ โอ้ตัว คักแล้วนี่นะ คนที่เมื่อก่อนเขาจะได้หลายเนาะ เอา คนบักหลายมื้อเช้านี่นะ บรรยากาศค่อยค่ำลงแรงพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน โอ้อันนี้เรา ซุ่มเสียบลงไปเรามืองอมเอาเนาะ เออ บ่เคยหาจ้าคือเอามืออัน ซอกซุ่มอันนี้นะ
มาแต่ทางที่ทางหลายเต็มหนองนี่คน
มื้อเช้านี่นะ
อืม
โอ
เขาห้นีมาละเมื่อมาละ
หลายคนก็คือจะได้อยู่เนาะพุลโลนี่เนาะ
เออเขาเรียกเขาหน่อย
แม่ได้หลายอยู่บ่หั่นนะ
บ่ได้น้อยนึง
เออ เนี่ยบักหอยนี่เนาะ หอยกินยาเบิ่งดูนี่นะ หมานอยู่บ่แม่เพิ่นนี่ นี่โอ้พอแรงอยู่สลายมีแต่ปลาเข่งเนาะ
เออ
โอ้ย
ปลาเข็ง
รักแล้วซั่นนะ มันมาทันมื้อเช้าได้แฮงสิคนหลายกว่านี้ คนก็เริ่มทยอยเมื่อแล้วเด้อพี่น้อง ไม้อย่างน้อนี่ เป็นไม้ไผ่ ไม้อันนั้นเลยเนาะ ปลูกไว้ข้างหนอง บ่อน้ำเลิกคือสิป่าใหญ่เนาะ
ง่ายน้ำปลาแล้วง่าย
<laughs>
มีฝา
โอ้ยฮอดป่าเนาะ
ฝาน้อย
คือปีกายเนี่ยเอาได้หลายกว่านี้เด้เนาะ
ยายไม่มีฝาด้วย มาเมื่อเช้านี่สิพัดก็เอ๊ะคนเต็มนอกนี้
เนาะ
เออ
มาบ่ทัน
แม่มาแล้วจนก็
มันตำม่วนเนาะแท้น่ะนี่นะ
เรือหมดละ
ตึ๊ด ทางนี้ควายตัวใหญ่เนาะ หอยกินหญ้าก็ได้หลายเนาะ
น้อยน้อยนึงน่ะน้อยยังบ่เอ๊ะ
อืม
เข้ามาเก็บอยู่ที่ฉัน บ่มีปลาปีนี้เอ้ยมาหนาวล่ะ
เออมาแต่เช้ามาแม่ก็ได้
มาแต่เช้าเลย เข้ามาแล้วก็มา
ผู้คลองแห่ก็สิได้หลายเนาะผู้คลองแห่เนาะ
ปีสิ อืมก็ได้ก็บ่ซ้ำปีกาย
เออ
กายสิได้เอ้ปีนี้เราว่ามีฮอดปลามันมีหญ้าอันนี้น่ะ
อ๋อ
หญ้านี้มันบ่อยากอยู่ป่าปลาบ่มัก
ลูกกันคิดว่าลงหนองแล้วได้คือว่าน้ำน้อยๆนึงคือว่า
น้ำน้อยกว่าปีกายก็
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าบ่มีปลา
มันเอายากนะที่จริงป่าก็ยังเอาหลายอยู่แล้วเนาะ
อืม
ซามันโบ้ตรงนี้
มันมีอยู่แต่ว่ามันหญ้าหก
แม่นมันลิก
หญ้ามันนั้น หลายตัวซักแล้วมันเลยชนอยู่หญ้าบนตึก
อืม นกแอ่นเหรอ
ลูกมาแต่ทางเลย
มาแต่ท่าบักที่เมืองลักซาว
อืม มีเช้านี้ละพลัง
ฝรั่งมาวะ
อืม คุณมา
อืม ฝรั่งก็บ่เคยเห็นเด้นี่เนาะ ว่าลงลายเอาแท้ว่าสิ
อ้าว ลงละเขาก็บ่เคยเห็นเลย
เสียบลงไปตอนนี้เราฮู้เลยว่ามันถึกบ่ถึกนะ
อืมมันตึกไปตึกมันนึง
โอ้มันต่ำเนาะ
อืมมันตามตึกมันนึง แต่ว่าช่วงไรมันก็บ่ตาม
เออแต่ได้เอามืองมเอาเนาะส่วนหลายล่ะ
อืม งมลงไปเพราะมัน ยังหู ร่างโตมันก็บ่ติง
เออ ตัวนี้ส่วนหลายก็เจ้าก็
มันบ่ตามน้ำหญ้าหกนี้ละบ่
เออ ซุ่มกว่าแล้วก็จะเอามือจกลงไปคว้าหาปลาพี่น้อง
ได้ปลามันก็ตึกแล้วมันก็ เต้นขึ้นขันตัวมันทึก
<laughs>
มีแต่ปลาจะจะอะไรก็ ก็ได้
อันนี้นี่ซื้อมาแต่ใช้ไหม
หืม
อันนี้นะแม่ตู้นี่
เอ็ดเอา
ซื้อมาเฮ็ดเอาโอ้ยสร้างเฮ็ดเนาะเจ้าก็ได้เนาะ
เอ็ดเอางามไม่ได้สื่อดูไป
เออเอาไม้เริ่มมาเฮ็ดนะ
ไม่นั่นก็เป็นไม่ค่อย
โอ้ ทรงทนดีเนาะ
เอ็ดเอาได้ถือตึกเตือ
ก็เจ้าบ่ได้สารข่าวอะสารขายวะ
บอกมีผู้เอ็ดอ่ะ
โอ้ส่วนหลายมันเฮ็ดไว้ใช้เองเนาะ
อืม ได้เอ็ด
เป็นซุ่มงวมป่าพี่น้องเอ้ย
เอ็ดหลายเอ็ดแล้วล่ะ บอกก็ได้ใส่มีวิยา
ได้หลายบ่นี่นะ
น้อยหนึ่ง
มานบ่นี่เบิ่งดู โอ้ก็ดินมันงงงๆอยู่นี่
ผสมมาเมื่อมือครับ
<laughs>
คนยาเด็ก
ปลาเถอะ แต่ปลาเข็งเนาะโอ้ได้ปลานิลนั่นด้วยซะนะ
ตอนนี้หน่อย
เออ
หลายหลาย
ปลาเข็งหน้าพี่น้องเอ้ยมีแต่โตคักๆเลยนี่นะ
ปลา
<laughs>
ปลาเนี้ย เรื่องเขาก็เฮ้ย แล้วไปขึ้นตัวนึงได้น้องสองโต
ถือว่าหนองแห้งนี้นะพี่น้องเอ้ย แต่ละปีแต่ละปีประชาชนเพิ่นก็จะพากันมา หาปลารวมกันนะ เพราะเป็นหนองรวมบ้าน เวลาฮอด มื้อใกล้ปีใหม่นะ ก็จะพากันมาลงหนองเพื่อเอาปลานั้นไปเฮ็ดเมนูอาหารต่างๆไว้ กินไว้อันนั้นนะเนาะแต่ว่าปีนี้หันปลาบ่หลายเด้อ เพิ่นก็พากันลงไว้แน่เนาะ เพราะว่าปีกายนี่ค่อยขี่รถมาหัน ถือว่าปลานี่หลายหลายเลย บางคนได้ฮอดปลาในตัวละโลสองโลพุ่นนะพี่น้องตัวหนองตัวนี้นะ ถือบรรยากาศนี่ดีดีเด้อ ตอนแรงๆนี่เพราะว่าตัวนี้มัน ติดกับตีนภูเขาพี่น้อง อากาศเย็นเย็น ลงงัวควายลงมากินหญ้าเลย